หนึ่งในโครงการพระราชดำริในจังหวัดเพชรบุรี นอกจากโครงการบำบัดน้ำเสียแหลมผักเบี้ย ในอำเภอเมือง หรือโครงการสวนสมเด็จพระศรีนครินทรบรมราชชนนี อำเภอชะอำแล้ว ยังมีอีกหนึ่งโครงการตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่น่าสนใจนั่นก็คือ โครงการชั่งหัวมันค่ะ นอกจากนี้นะคะ สิ่งที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว ในโครงการชั่งหัวมันแห่งนี้ นั่นก็คือกังหันลมที่เราเห็นอยู่นี้ค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าเขาเอาไว้ทำอะไรกันสำหรับจุดเริ่มต้นของกังหันลมนี้ เริ่มจากบริเวณพื้นที่โครงการมีกระแสลมที่พัดแรง และน่าจะตั้งกังหันลมได้ ในหลวงของเราจึงมีพระราชดำริให้นำพลังงานลมบริเวณดังกล่าว มาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อโครงการชั่งหัวมัน ต่อมาจึงเกิดเป็นทุ่งกังหันลมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย คือที่นี่ไงค่ะ เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า ซึ่งปัจจุบันมีอยู่จำนวน ยี่สิบ ต้น และมีกำลังการผลิตขนาด ห้าสิบ กิโลวัตต์ ในเดือนเดือนหนึ่งสามารถผลิตกระแสไฟฟ้า ส่งจำหน่ายให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลวัตต์เลยทีเดียวค่ะ โดยไฟฟ้าพลังงานสะอาดนี้ไม่ได้นำกลับมาใช้ในไร่ แต่ผลิตได้เท่าไหร่จะเอาไปหักลบกับพลังงานที่ใช้ทุกเดือนค่ะ นับเป็นการใช้ประโยชน์จากพื้นที่อย่างคุ้มค่า และเกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ พลังงานลมนับได้ว่าเป็นพลังงานธรรมชาติที่สามารถทดแทนได้ และไม่มีวันหมดสิ้นไปนะคะ และด้วยพระปรีชาสามารถของในหลวงของเราทำให้โครงการนี้สามารถผลิตไฟฟ้าพลังงานสะอาดได้ และเป็นไปตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงของปวงชนชาวไทยค่ะ